90ムービタミン。
สวัสดีครับวันนี้เราสู่ช่อง 90 มุตมินกับรายการเกาะเกมอยู่กับผมสตาร์จูนแอดมินเพจ 90 มุตมินนะครับ หลังจากที่ eFootball เนี่ยปล่อยตัวอย่างไป 2-3 วันก่อนนะครับ ก็มีคลิปที่เราคุยกันไปคลิปที่แล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง feedback นะครับที่แฟนๆเนี่ยเขาด่ากัน เรียกได้ว่า ทั้งโลกนะครับ ไม่ว่าจะ community ฝั่งฝรั่งหรือว่าแม้แต่ฝั่งไทยก็ตามนะ ก็หลังจากที่โดน dislike โดนด่ากันทั้งโซเชียลเนี่ย โคนามิเขาก็ทนไม่ไหวนะครับ กลับมา ทวิต หนึ่งนะครับ ซึ่ง ออกมาพยายามเหมือนจะยืนยันและแก้ข่าวนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปอ่านกันนะครับ เดี๋ยว คือโคนามิเนี่ยเขาบอกว่า มันจะ New Engine ของเขาเนี่ย มันจะ adjust to take full advantage of each platform นะครับ ก็คือ เหมือนเขาจะมาบอกยืนยันอีกทีนะครับว่า คุณเล่นเครื่อง PS5 เล่น Xbox Series X เนี่ย ยังไงคุณก็ได้ ประสิทธิภาพเกมที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงกันต่อนะ เพราะว่าภาพที่ออกมาในตัวอย่างเนี่ยมันเหมือนเกมมือถือไปนะครับ แล้วคุณโคนามิเนี่ยเขาบอกอีกว่า In addition เนี่ย offline mode อย่างเช่นพวก Master League เนี่ยเขาก็จะขายแน่นอน มายืนยันทีว่า Master League ขายแน่นอน ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในตัวอย่างเนี่ยถึงไม่มีบอกตั้งแต่แรก มันจะไปยากอะไรนะ สมมติ คุณอยากโชว์เรื่อง cross platform อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คุณมีไอ้ road map ตอนท้ายตัวอย่างอ่ะ คุณก็บอกไปว่า แบบ road map มาเลยอ่ะ คุณเอา2ปีไปพัฒนาไอ้เวลาพัฒนา2ปีเนี่ย road map เนี่ยคุณก็เขียนไปเลยว่า จะมี Master League เนี่ย เข้ามาวันไหนอะไรเงี้ย นี่มันเงียบไปเลยไง คือมันไม่ได้รับการยืนยันที่แบบ แน่ชัดอะ จนคนเขาต้องไปตีความจากไอ้บทสัมภาษณ์ IGN อะไรก็ตามนะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่ได้ดูไม่ได้ตามข่าวเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เลยนะ ถ้าดูแค่ตัวอย่างก็จะแบบ เฮ้ย Master League กูไปไหนวะฮะ แล้ว offline mode หรืออะไรยังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ยทำไมมันเป็น แบบนี้ไปได้นะครับ ก็เขามาเลยมาทวิตอีกทีให้วันให้หลังนะครับ ว่า Master League เนี่ยเดี๋ยวมาขายเป็น DLC ให้ทีหลัง ซึ่ง เขาก็พูดอีกนะครับว่า on all compatible device ซึ่ง ก็ไม่รู้นะครับว่าฝั่งมือถือเนี่ยจะได้หรือเปล่า อาจจะมีได้แค่ฝั่งของ เครื่องนะครับ PC แล้วก็ PlayStation แล้วก็ Xbox นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกที ทีนี้มันมีข่าว ลือวงในนะครับ จากทาง Reddit มี user หนึ่งเป็น เขาเคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นวงในนะครับ เป็น dev ของโคนามิ ก็ไม่รู้ว่า เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมมาเรียบเรียงให้ฟังแล้วกัน ก็คือว่า ตัวเขาเนี่ย บอกว่า ไม่ต้องเชื่อเขาก็ได้ คือเขาไม่ได้บอกให้เชื่อเขานะว่าเขาเป็นวงในจริงๆ แต่แค่ เขาจะมา อยากพูดอินโฟ พวก ข้อมูลต่างๆให้ฟัง เพราะว่าเขาก็มันก็มีหลายคนในทีมงานเนี่ยไม่ค่อยพอใจสำหรับ สิ่งที่เสนอไปในตัวอย่างเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ย ก็เลย อยากจะออกมาพูดให้ฟังว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เขายังบอกอีกว่า เขาอะ บางอันเขาก็บอกไม่ได้ซึ่งก็ make sense เพราะว่าถ้าบอกไปเดี๋ยวเขาก็ จับได้ว่าไอ้คนที่ออกมาพูดเนี่ยมันคือใครใช่ไหม แต่มันก็เป็นการ save ไปในตัวว่าเขาอาจจะมี ถ้าเขาพูดอะไรมากกว่านี้มันอาจจะมีแบบว่า อาจจะจับไต๋ได้ว่ามันไม่ใช่เขาจริงๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นกาวมาเองก็ได้นะ แต่ว่าก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ ก็เขาบอกว่า ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า เขาเป็นข้อๆมานะครับ คนเขาถามว่า crossplay เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต้อง crossplay เขาก็ บอกว่าที่มันต้อง crossplay เนี่ยเพราะว่าทางผู้บริหารของโคนามิเนี่ยเขา คิดได้ว่าไอการจับหาคู่เกมเนี่ยมันใช้เวลานานเหลือเกิน มันเป็นแบบปัญหาใหญ่หลวงเลยเนี่ยต้องได้รับการแก้ไข ซึ่ง วิธีแก้ไขของเขาก็คือ cross แม่งเลย ประมาณนี้ ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามันไม่ cross กันเนี่ยมันใช้เวลาถึงประมาณแบบ10นาทีต่อแมตช์เลย คือถ้าเห็นตามพวก กลุ่มฟีฟ่านะครับเขาก็บอกกันอยู่ว่า ไอตัวฟีฟ่า21เนี่ยตอนที่เฉพาะของเครื่อง next gen อะ หาคู่นานมาก เขาก็เลย เหมือนปิ๊งไอเดียนี้มาเนี่ยบอกว่า ตัด แก้ปัญหาการหาคู่นานก็ cross ให้มันหากันง่ายๆไปเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยากให้แบบคนเล่น Minecraft มีกิจกรรมตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ แบบให้คนอ่ะอยู่เล่น Minecraft กันเยอะๆประมาณนี้ แล้วเขาก็ บอกมาว่าถ้าสมมติว่า คนถามนะเขาบอกว่าถ้าผมเนี่ยมีเครื่อง PS5 จะหมายความว่าผมเนี่ยกำลังเล่นเกมมือถืออยู่หรือเปล่า คำตอบของเขาเนี่ยเขาก็บอกมาว่า ไอคนวงในคนเนี้ยเขาบอกมาว่าทั้งใช่และไม่ใช่ ก็คือเขาบอกว่ามันอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเล่นออฟไลน์อยู่เนี่ย คุณจะรีดประสิทธิภาพของเครื่องได้เต็มที่ คุณจะได้รับประสบการณ์ที่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 หรือ Xbox Series X หรือคุณก็จะได้ภาพที่สวย แอนิเมชันที่เคลื่อนไหวดี แต่ว่ามันจะ ไม่ดีเท่าไอตัวอย่างที่เมสซี่เดินเข้าสนามปีที่แล้วนะ เขาบอก แต่อย่าเข้าใจเขาผิดอ่ะ เขาบอกว่ามันดีกว่าตัว Fox Engine เนี่ยมากๆ คือแบบดีกว่ามาก แล้วก็ดีกว่าตัว Frostbite ของ EA ด้วยที่เพิ่งโชว์ไปใน FIFA 22 เนี่ย เขาบอกว่าดีกว่าเยอะ เขาก็บอกว่า พอมันมี cross platform เนี่ย ถ้าคุณเล่นเครื่อง Play 5 หรือ Xbox X Xbox Series X เจอกันเนี่ย มันจะมีปัญหา คุณก็ได้รับประสบการณ์ที่ เป็นเครื่อง Next Gen แบบเต็มที่นะครับ แล้วเขายังบอกอีกว่ามันจะมีนะครับ เป็น patch สำหรับ Enhance Graphic มา ก็คือเพิ่ม กราฟิกให้สวยขึ้นเนี่ย แล้วก็เขาคิดว่ามันจะไม่ฟรีนะ ซึ่งแปลกมาก คือแค่ patch อัพกราฟิกอะแต่คุณยังไม่ให้ฟรีอะมันมีที่ไหนอะ นี่ผมยังนึกไม่ออกเลยนะว่า ตอนเนี้ยไอเกมที่แบบ พอมี patch อัปเดตกราฟิกแล้วไม่ให้ฟรีมันยังนึกชื่อไม่ออกเลย ส่วนใหญ่เขาก็ฟรีกันทั้งนั้นอะไม่ก็แบบเพิ่ม ฟีเจอร์เข้าไปจริงๆอะแล้วค่อยอัพภาพอ่ะอันนี้เข้าใจ แต่นี่คือแบบ กราฟิกล้วนๆอะแต่เสียตังค์อะ แล้วเขาถามต่อว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับ เมื่อผมเนี่ยเจอกับผู้เล่นที่เป็นใช้มือถือเล่น เขาก็บอกว่า สำหรับการออนไลน์เนี่ย มันก็จะติ๊กได้นะครับว่าจะเล่น cross gen หรือว่าไม่เล่น cross gen แต่ถ้าคุณติ๊กว่าไม่เล่น cross gen เนี่ยเขาก็จะมีคำเตือนว่ามันต้องใช้เวลาหาคู่นานหน่อยนะ แต่ถ้าคุณเลือกติ๊กว่าจะเล่น cross gen เนี่ยเขาก็จะมีคำเตือนอีกว่า ไอคุณภาพสเกลเนี่ยมันก็จะ match to scale to match your opponent's device ซึ่งเขาอธิบายมาประมาณว่า สมมติคุณจับคู่ คนเนี่ยสองคนใช่ไหม เขาจะเอาคนที่มีเครื่องที่แบบประสิทธิภาพต่ำกว่าเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วก็ใช้อันนั้นแหละเล่น สมมุติว่าคุณ เล่น Play 5 เจอกับมือถือ เขาจะเอามือถือเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับ ก็คือคุณจะได้เล่นเกมในคุณภาพที่เป็นมือถือ เท่าที่มือถือทำได้ ประมาณนี้ ก็จะได้ทั้งแบบ ภาพหรือว่าแอนิเมชันก็จะแบบต่ำลงนะครับ ต่ำลง แลกกับการที่คุณหาคู่เร็วขึ้น คำถามต่อไปคือจะมี Master League ไหม ก็เพิ่งทวีตไปว่ามีนะครับ คนนี้เขาก็บอกว่ามี ใช่มี แต่ว่ามันอาจจะไม่เรียกว่า Master League นะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยน rebrand นะครับ เพราะว่าทาง MyClub นี่ก็เห็นเปลี่ยนชื่อเหมือนกันเป็น Team Building ก็อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนชื่อ แต่เขาบอกว่าอย่าไปคาดหวังกับมันเยอะ เพราะว่าตอนเนี้ยโคนามิเขาไม่ได้ มุ่งไปที่ตัวเนี่ยเขาไม่ได้สนใจมาก เขามุ่งไปที่ตัว cross platform มากกว่า มันก็ อย่าไปคาดหวังกับมันมาก ถ้าคุณเป็นแฟนโหมดเนี่ยก็ <laughs> ทำใจกับมันหน่อย แล้วก็เขาบอกว่า มันมีความเป็นไปได้เลยนะ ที่อาจจะไปปล่อยถึงตอนนู้นเลยอ่ะ ในช่วงของมกราไม่ก็ กุมภาพันธ์เลย ซึ่งถือว่านานนะ มกรากุมภานี่ก็คือเตะบอลกันมาครึ่ง ฤดูกาลแล้วอะ แล้วคุณเพิ่งมาปล่อย Master League ตอนนั้นนะ คนมันก็อยากเล่นตั้งแต่แบบแรกๆแล้วนะแบบ จำลองฤดูกาลของตัวเองอะไรเงี้ย ก็ มันก็อาจจะมีเขานะ เพราะว่าใน roadmap เนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกเลยว่าจะมี Master League ซึ่งอาจจะเป็นไม่ได้ Master League เนี่ยมันไปอยู่ <laughs> late winter จริงๆนะครับ ต่อไป Edit Mode มีไหม เขาบอกใช่ มี Edit Mode แล้วก็ อย่าไปคิดว่ามันจะดีนะ เพราะว่ามันเนี่ยเหมือนภาคที่แล้วเลย แทบจะเหมือนกันเลย แล้วก็ไม่มีนะ พวก ที่อยากได้อะพวกสนามสร้างสนามอะไรเงี้ย ต่อไปเขาถามว่าจะมี Become a Legend ไหม คนนี้เขาบอกเขาไม่รู้นะครับ เพราะว่าส่วนที่แผนกที่เขาทำเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะมีก็ได้นะ หรืออาจจะไม่มีจริงๆ แต่เขาไม่ได้ยินเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งไป ด่าอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอในส่วนของ ข้อมูลเนี่ยในช่วงที่ตอนที่เขาจะปล่อยรอบต่อไปเนี่ยก็คือ สิงหานะครับ ปลายสิงหา แล้วเดี๋ยวก็จะมีในส่วนที่เขาเนี่ยมาคอยตอบพวก คนที่เขาตั้งคำถามมานะครับ มันดูว่างจัดอะ มันก็อาจจะ <laughs> คือไม่รู้ว่ามันใช่เดฟจริงๆหรือเปล่านะ แต่ดูมันก็ค่อยๆ มันก็ตอบเยอะอยู่นะเนี่ย ในกระทู้อะ เขาก็ ไล่ตอบอยู่นะ คนนี้เขาบอกว่า Master League เนี่ยมา นู่นเลยเหรอฮะ มกรากุมภาเลยเหรอ เขาบอกว่าใช่ เพราะว่าทางโคนามิเนี่ยมันไม่ใช่ เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลยในช่วงเนี้ย เขาไม่ได้ยุ่งกับเรื่องนี้เลย คนนี้เขาก็บ่นว่าแบบทำไม ถึงมันจะเป็นจริงหรือไม่จริงเนี่ยทำไมโคนามิมันแค่มาแค่ทวิตแค่อันเดียวแล้วก็หายไป <laughs> นะครับ ไอ้คน dev คนนี้เขาก็บอกว่าก็ พวกวงคนใน ทีมงานเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันนะครับ ที่แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ คือเขาอยากให้มันแบบ ให้มันดีกว่านี้คือผมว่า marketing คนนี้มีปัญหาถ้าข้อมูลพวกนี้เป็นจริงนะ ค่อนข้างมีปัญหาเลยอะ คือตัวอย่างก็ตัดมาดูเฉยๆด้วยเอาจริงผมชอบตัวอย่าง 2021 นะ ที่แบบ คือมันควรจะเป็นตัวอย่างของตัวอย่างเนี่ย ของภาคไอ eFootball เนี่ย ที่มันเป็นแบบ ค่อยๆแบบทีละภาคทีละภาคมา ลองไปหาดูกันนะ ตัวอย่าง PES 2021 โอเคเลย ต่อไปเขาก็ถามเรื่อง อ๋อเขาบอกว่าเขาก็เป็น คน dev นะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยก็เป็นแฟนของ Master League เหมือนกัน เขายังดีใจที่มันยังอยู่ แต่ก็มันไม่ใช่สิ่งที่ เขาโฟกัสตอนนี้นะครับ เขาใช้คำว่า season เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ก็อีกว่ามันนานจริงๆนะครับ กว่าจะอัปเดตใหม่จริงๆกว่าจะอัปเดตให้เล่นแล้วก็เสียตังค์อีก ซึ่งถ้าไอ ส่วนอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ไอถ้า Master League เนี่ยมันยังไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะไอ Become a Legend อะผมว่าอย่า เลิกหวังเหอะ <laughs> เพราะ ว่าขนาด Master League อะ มันฮิตกว่า Become a Legend อีกนะ มันยังไม่ค่อยสนใจเลย แล้ว Become a Legend มันจะ ผมว่าก็พอกันนะครับ ก็มีคนถามนะครับว่า จะมี Exhibition เนี่ย ที่แบบเป็น local เล่นกับพวกคนในบ้านได้ไหม ไอตัว dev เนี่ยเขาก็บอกว่ามีนะครับ มีตั้งแต่แรกเลย ไอที่ 9 ทีมนั่นแหละก็คือเล่น ออฟไลน์ได้ เขาบอกว่า will be available at launch เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ จริงหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็ เขาบอกว่าในส่วนของ PC เนี่ย มันก็ จะยังเป็น current gen เอ้ยเป็น gen เก่านะครับ เป็น gen PS4 กับ gen Xbox One นะครับ เขายังไม่นับนะครับ ก็คือเหมือนทางฝั่ง FIFA แหละที่นับเฉพาะไอ้ไลรี่ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเขาจะนับเฉพาะตัว PlayStation 5 กับ Xbox Series X ก่อน แต่เขาบอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ย ทาง PC เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รับการอัปเกรดให้เป็น ให้อยู่ในส่วนของ Next Gen เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ wave แรกแน่ๆ แล้วก็ในส่วนของ เขาถามมาว่า ไอ้ brand new engine ของคุณเนี่ย มันดีกว่าตัวเก่าจริงๆเลยหรือเปล่า เขาบอกว่ามันเป็นแบบ engine ใหม่เลย แต่ว่าเราอะ รีไซเคิลอยู่นะ พวกแอนิเมชันอะไรพวกเนี้ย แต่เราค่อยเพิ่มเข้าไปที่เขาบอกว่าเพิ่มเยอะนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เริ่มจาก แบบไม่ได้เริ่มจากศูนย์ ก็ gameplay มันจะค่อนข้างแตกต่างนะครับในเครื่อง Next Gen แต่ว่า ในเครื่องปกติเนี่ยเขาบอกว่ามันให้ความรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากกับทาง Fox Engine นะครับ เขาบอกว่าเครื่อง Next Gen เนี่ยมันจะช้ากว่านิดนึง แล้วก็แต่ว่าให้ความแม่นยำมากกว่า โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เป็นดวล1ต่อ1นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็พูด safe safe นะ เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่โคนามิเขายืนยันไปแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนมาแค่ขยายนิดๆหน่อยๆ คือไม่ได้กาวเยอะมากจนแบบ เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ dev เรา มันไม่ใช่ dev หรอกนะ มันก็ทำให้มีความรู้สึกแบบน่าเชื่อถืออยู่ บ้างนะครับ มีคนถามว่า Random Selection Match เนี่ย ยังมีอยู่หรือเปล่า แล้ว dev เขาบอกว่ามีเลยแปลก เขาบอกว่าคุณต้องดีใจ เพราะว่า Random Mode เนี่ยจะกลับมาในเกมแน่นอน <laughs> จะมีกลับมาในเกม แล้วก็เป็นโหมดที่เขาชื่นชอบเหมือนกัน เวลาเล่นกับเพื่อน แต่เขาบอกว่ามันจะไม่มาตอน launch หรอก ก็ตามนั้น อ๋อ คนนี้เขาถามเรื่องตัวอย่างเลยนะครับว่า ตัวอย่างที่ footage ที่ปล่อยออกมาเนี่ย มัน capture จากเครื่องอะไร เขาบอกมาว่าไอ้ gameplay ที่ปล่อยมาเนี่ย มันไม่ใช่เครื่อง Next Gen นะครับ คนนี้ถามว่ามีแผนสำหรับเครื่อง Switch ไหม เขาบอกไม่มีครับตอนนี้ จากที่เขาได้ยินมา ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ข่าวลือ มากๆ คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าจะปล่อยออกมาอีกทีก็คือ 23 August นะครับ ก็ 23 สิงหา ถ้าเวลามันเป๊ะตามนี้จริงๆนี่ก็ต้องคิดนิดนึง อาจจะเอ๊ะ มันอาจจะเป็น dev จริงๆนะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าเวลาวันมันเป๊ะมันก็ผมไม่รู้มันหลุดจากไหนตั้งแต่แรกนะ คือตอนแรกเขาบอกว่าปลายสิงหา แต่เหมือนผมอ่านแวบๆเมื่อกี้เขาบอก23 23 สิงหาเลย แบบ specific มาเลย ก็ รอครับ ตอนนี้ก็ด่ากันไปก่อน เพราะว่า มันเล่นเอา PES Live มาเป็นตัวเกมเต็มแล้วที่เหลือก็ ให้จ่ายเอาอย่างเงี้ยมันก็ งงเหมือนกัน คือ ไอ้พวกแบบ license ที่เซ็นมาพวกอตาลันตาอะไรเงี้ยลาซิโอโรมานาโปลี มันก็ควรจะแบบรีบๆเอามาให้ใช้ให้เล่นกันนะ ไม่งั้นเขาจะเซ็นกันต่อเหรอ งงเหมือนกันนะ ไม่รู้ทำไม คิดอะไรอยู่นะ คิดแต่จะเอา MyClub อย่างเดียวเนาะ ก็อันนี้ภาพที่โชว์อยู่ลืมพูดหน่อยแล้วกัน <laughs> เป็นพวกมีมต่างๆที่ ผมรวบรวมมาได้นะจากในโซเชียล ก็ <laughs> เห็นหน้าปีเก้สั่งกระตายเหมือนแบบ กูมาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณนี้ ก็มีในส่วนของหญ้าเนี่ยหญ้าที่เปิดตัวในตัวอย่างปีที่แล้ว ก็ให้เห็นชัดๆเลยว่าหญ้าไอ้นั่นน่ะที่เขา render มาโห ขายฝันมากอะแล้วดูหญ้าที่โชว์ใน gameplay ล่าสุดเนี่ย เรียบ แล้วก็พวกแฟนบอลนะ รู้สึกจะมีอยู่หน้าหลักๆน่าจะมีอยู่5คนเอง อันนี้ก็เหมือนทางฟีฟ่านะแต่ไม่รู้ฟีฟ่าเขาพัฒนาขึ้นยังแต่คือเนี่ยโอ้โห คนเดียวเนี่ยเฟรมเดียวล่อไป10กว่าคนแล้วอะ แล้วก็วันนี้ผมไปดูตัวอย่าง อีกอันหนึ่งของฟีฟ่ามา ที่เขาเพิ่งโชว์ไป มันจะมีหนึ่งที่เขาเพิ่มมาอย่างเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือในส่วนของ ไอ้ที่เขา mocap 11คนเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของ movement เวลาแบบ off the ball เนี่ยเขาจะได้ในส่วนแบบเอ้ย เพลาๆลงหน่อยใจเย็นๆทำมือแบบใจเย็นๆหรือว่าทำมือแบบให้แบบบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปแบบ ก็ถือว่า อันเนี้ยน่าจะเป็น หนึ่งใน ลูกเล่นที่เพิ่มมาแบบอย่างมีนัยยะนะสำหรับฟีฟ่า ก็ดีอ่ะ ถือว่าโอเคเลยนะอันเนี้ยแบบ มันดูมีชีวิตชีวากันมากขึ้นแบบโบกมือทำให้แบบให้ทำเกมบุกขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือแบบบอกเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆมัน คือเทียบกับคือทางเป๊ปมันก็ไอ้พวกสีหน้ามันก็ไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วนะถ้าไม่ได้พูดถึงเวลาแบบเรา ถ่ายมาแบบเฟรมนั้นจริงๆ ที่แบบสวยๆแต่คือแบบพอมัน เล่นจริงๆมันจะดูหน้าแบบทื่อๆแบบโอ้ อารมณ์ประมาณนี้นะ ก็ รอข่าวกันต่อไปนะครับ สิ้นเดือนหน้า ว่าจะเป็นยังไงจะแก้ตัวได้ไหม สำหรับทางโคนามิ ก็ต้องมาดูกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับ Channel ด้วยนะครับหรือว่ากดไปกดไลค์เพจก็ได้นะ กดพิมพ์90แล้วก็ Movitamin นะครับ MOVIETAMIN นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Gotta get it, gotta move it. If you gon' do it, then 他にの次。 Yeah, everybody just talk, nobody really do it. なんならやるまでしとけよ秘密に。誰かと確認なんて不要、自分のジャッジだけで break the walls.